เคาะใจเคาะจอจนประหลอดแตกกดแชร์กดของขวัญนะคะ เป็นค่าครูนะคะ แล้วแล้วพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อค่ะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา แนะนำจะถามสองพยางค์การงานนะคะ แนะนำจะถามสองพยางค์การเงินนะคะ มีปัญหาอะไรเฉพาะเจาะจงมาเป็นเรื่องเลยนะคะ ความรักขอสถานะด้วยนะคะ โสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ แล้วอะไรต่อคะอาจารย์ท็อป
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ไม่ใช่ โสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเจ้าดักเป็นชู้ เร็วเซ่กำลังแชร์อยู่อย่างยิ่งใหญ่
ใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถามกดเคาะใจเคาะจอจนปลอดแตกกดแชร์กดของขวัญเป็นค่าครูนะคะ และพิมพ์คำว่าชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงนะคะหนึ่งข้อค่ะ การงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ